ผู้ชมกลับมาช่วงนี้นะครับเรามีตัวเลขข้อมูลมาชุดหนึ่งนะฮะเป็นตัวเลขข้อมูลเกี่ยวกับ
ค่ะ
คนที่ไปลงทะเบียนรอรับการบริจาคอวัยวะให้กับทางสภากาชาดไทยมีเกิน
ค่ะ
6,400 รายเลยทีเดียวแต่ว่าปัจจุบันนี้ตอนนี้เนี่ยสามารถปลูกถ่ายได้สำเร็จไปเพียงแค่500 กว่าราย
โอ้โหน้อยนะ
ซึ่ง 500 กับ 6,400 กว่าคุณผู้ชมฮะทำให้สภากาชาดไทยเลยออกมาเชิญชวนให้คุณผู้ชมและทุกท่านเลยนะครับสามารถไปบริจาคอวัยวะกันได้เดี๋ยวติดตามรายละเอียดดูครับ
ค่ะ
ค่ะก็คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะได้ทำงานได้แล้วก็ไปไหนมาไหนได้มากขึ้น ทานอาหารได้มากขึ้นหลังจากที่ตอนป่วยเป็นโรคไตเนี่ยต้องคุมอาหารคุมน้ำดื่มนะคะก็ได้ทานอาหารที่ห้ามทานได้ทานเยอะขึ้นได้ทานน้ำเยอะขึ้นแล้วก็ทำงานได้มีความสุขมากขึ้นใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกตินะคะกลับขอบคุณนะคะสำหรับผู้บริจาคอวัยวะแล้วก็ญาติผู้บริจาคอวัยวะที่ท่านได้ช่วยต่อชีวิตให้ผู้ป่วยโรคร้ายแรงคนหนึ่งนะคะได้มีชีวิตอยู่ต่อไป
นี่ฮะนี่คือคุณปุณธริกาชัยธวัชพงศ์นะครับอายุ 42 ปี ผู้ป่วยโรคไตวายนะครับเธอเป็นตั้งแต่อายุ 25 ปีเนี่ยซึ่งเกิดจากภูมิคุ้มกันในร่างกายต่อต้านตัวเองครับเธอเล่าถึงการมีชีวิตใหม่ครั้งหนึ่งหลังจากได้รับการปลูกถ่ายไตจากผู้บริจาคอวัยวะเมื่อ 4 ปีก่อนครับเธอเนี่ยสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติเลยทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวแล้วเธอก็กล่าวขอบคุณผู้บริจาคอวัยวะให้เธอซึ่งเป็นการทำบุญให้ชีวิตใหม่กับเพื่อนมนุษย์เลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ เมื่อกี้เป็นคนที่รักบริจาคอวัยวะมาดูคุณแม่ของคนที่เขาเป็นคนบริจาคอวัยวะบ้างนะคะคุณณัฐกนกรัตนวิชัยคุณแม่ของคุณวรชาติขันตระกูลซึ่งเป็นคนบริจาคอวัยวะเสียชีวิตจากอาการสมองตายเนื่องจากเส้นเลือดในสมองแตกแล้วบริจาคอวัยวะเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะคุณแม่บอกว่าถึงแม้ว่าคุณวรชาติจะจากไปแล้วเนี่ยแต่อวัยวะที่ได้บริจาคก็ยังเป็นประโยชน์และสามารถต่อชีวิตให้กับเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆได้ลองไปฟังความรู้สึกของคุณแม่กันค่ะ
แม่ก็รู้สึกว่าภูมิใจนะคะที่ได้เป็นเกียรติ วันนี้ได้รับเชิญได้มาพูดนะคะ ก็เรื่องบริจาคอวัยวะนี่ก็เป็นสิ่งที่ว่าได้ทำบุญกุศลครั้งใหญ่ให้ลูกและครอบครัว ได้บริจาคได้ช่วยเหลือชีวิตทุกวันนี้ลูกก็ยังอยู่ในใจของแม่ตลอดไป
ค่ะเรื่องราวของทั้งสองครอบครัวก็คือทั้งคนให้แล้วก็คนรับบริจาคอวัยวะนะคะ ก็ทางนายแพทย์วิสิทธิ์ ขิตวัฒน์ผู้อำนวยการศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยบอกว่าการปลูกถ่ายอวัยวะเป็นการเพิ่มโอกาสและอัตราการรอดชีวิตให้กับผู้ป่วยซึ่งก็เปรียบเสมือนการให้ชีวิตใหม่นั่นแหละค่ะโดยอวัยวะที่นำมาปลูกถ่ายให้ผู้ป่วยจะมาจากผู้บริจาค2กลุ่มนะคะคือกลุ่มผู้บริจาคที่มีชีวิตสามารถบริจาคไตกับตับได้
ครับ ครับ ครับ
โดยผู้บริจาคกลุ่มนี้ต้องเป็นญาติหรือสามีภรรยาที่อยู่กินกันเปิดเผยอย่างน้อย3ปีเท่านั้นส่วนกลุ่มที่2คือผู้บริจาคที่เสียชีวิตจากภาวะสมองตายซึ่งอันนี้สามารถบริจาคหัวใจปอดตับไตตับอ่อนให้กับคนอื่นได้โดยแพทย์ต้องวินิจฉัยลงความเห็นแล้วนะคะว่ามีภาวะสมองตายไปฟังกันค่ะ
ครับ
เมื่อเราเสียชีวิตด้วย สภาวะสมองตาย ซึ่งในทางการแพทย์ถือว่าเสียชีวิตแล้วเนี่ยหัวใจยังเต้น เพราะฉะนั้นอวัยวะทุกอย่างเนี่ยสามารถใช้เป็นประโยชน์ได้นะก็อยากจะให้พวกเราคนไทยอีกจำนวนมากเลยที่รอคอยความหวังให้มีชีวิตใหม่อย่างลมๆแล้งๆว่าเมื่อไหร่จะมีคนบริจาคนะจะได้ต่อชีวิตเขาเพราะวันนี้คนที่มาเนี่ยก็จะเห็นว่าหลายคนเลยใส่ตับใส่หัวใจมาแต่วันนี้เขาแข่งขันไปเล่นกีฬาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติถ้าเห็นแบบนี้แล้วจะดีใจมากเลยคนที่บริจาคจะรู้สึกแหมโอ้โหนี่บุญแท้ๆเลยที่ช่วยชีวิต
คุณผู้ชมครับมีผู้ป่วยที่ลงทะเบียนรอรับการบริจาคอวัยวะกับศูนย์รับบริจาคอวัยวะเนี่ยจำนวนมากถึง 6,400 กว่ารายในตอนนี้นะครับแต่ได้รับการปลูกถ่ายเนี่ยไปเพียงแค่ 585 รายโดยลงทะเบียนรอรับไปมากสุดถึง 6,082 รายนี่นะฮะ ก็เลยทำให้เกิดภาวะขาดแคลนอวัยวะภายในประเทศไทยเกิดขึ้นนี่แหละคุณผู้ชมแล้วขาดแคลนมากด้วยนะครับซึ่งประชาชนทั่วไปนะครับสามารถแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะโดยขอรับแบบฟอร์มได้ที่สายด่วนศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยนะครับ1666 1666จำเลขนี้ไว้นะครับใครสนใจก็โทรศัพท์ไปติดต่อได้เลยนะครับสภากาชาดไทยนะครับ 1666
ค่ะ ใช่ ค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของเรื่องดีๆ TNN แล้วขอให้ผู้ชมทุกท่านมี